จิตแส่ส่าย ธรรมชาติของจิตและคำสอนที่ไม่เคยเก่า หลวงปู่มั่นท่านเมตตาสอนให้เราฝึกเจริญสติปัฏฐานสี่ โดยเฉพาะการพิจารณากาย กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เพื่อให้จิตเห็นความไม่เที่ยงและรวมลงเป็นสมาธิปัญญา หลักสำคัญที่ท่านย้ำไว้คือ พิจารณาให้พอดี และเพื่อรู้เท่าทัน กราบขออนุญาตขยายความ ทำไมจิตชอบแส่ส่าย ธรรมชาติของจิตนั้น เคลื่อนไหวอยู่เสมอ หากไม่มีสติคอยระลึก เขาจะวิ่งไปตามผัสสะ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และความคิดอย่างไม่สิ้นสุด หลวงพ่อชาจึงเปรียบจิตไว้ว่าเหมือนลิง กระโดดไปมาระหว่างกิ่งไม้ ไม่เคยหยุดนิ่ง นี่เองที่ทำให้ผู้ปฏิบัติมักพบว่าทำไมจิตไม่สงบเสียที คำตอบก็คือ เพราะนี่เป็นธรรมชาติของจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึก ไม่ใช่เพราะเราทำผิด พิจารณาให้พอดี หลวงปู่มั่นท่านเน้นว่า การภาวนาไม่ควรเพ่งเกินไป หรือปล่อยเกินไป ถ้าเพ่งตึง เกินจิตจะเครียดกระด้าง ถ้าปล่อยหย่อนเกิน จิตจะฟุ้งซ่าน พอดีจึงเหมือนการตั้งสายพิณ ไม่ตึง ไม่หย่อน และเพราะกายกับจิตไม่อาจแยกจากกันได้ การพิจารณากายจึงเป็นเหมือนฐาน เมื่อกายเป็นที่ตั้งแห่งสติ จิตก็จะค่อยๆรวมสงบลงได้เอง เพื่อรู้เท่าทัน รู้เท่าทันหมายถึงรู้ตามจริง โดยไม่ถูกหลอกล่อจากอารมณ์ที่เกิดขึ้น รู้ทันกาย ก็เห็นความไม่เที่ยงของร่างกาย รู้ทันเวทนา สุขทุกข์เฉยๆ ที่เกิดแล้วดับ รู้ทันจิต ฟุ้งซ่าน เศร้า โกรธ ดีใจ ก็แค่สภาวะที่ผ่านไป รู้ทันธรรม ทุกสิ่งมีเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดถาวร เมื่อเราฝึกรู้เท่าทันอย่างสม่ำเสมอ จิตก็จะไม่ถูกกิเลสดึงง่ายๆ แต่ค่อยๆตั้งมั่น สงบและเห็นทางออกจากความทุกข์ สรุป จิตแส่ส่ายเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ใช่ความผิด แต่เป็นสนามฝึกของนักปฏิบัติ พิจารณาให้พอดี ไม่ตึง ไม่หย่อน กายและจิตเกื้อกูลกัน รู้เท่าทัน เห็นสิ่งทั้งหลายตามจริง ไม่ยึดไม่หลง ดังคำสอนของหลวงปู่มั่น และอุปมาของหลวงพ่อชา ที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าแม้จิตจะฟุ้งไหว แต่เมื่อเรารู้จักธรรมชาติของมัน รู้จักพิจารณาให้พอดี และรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิด ความสงบและปัญญาย่อมงอกงามขึ้นได้ในที่สุด กราบนมัสการระลึกถึงคุณคำสอน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงพ่อชาสุภัทโท สาธุ